โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมก็จะมาเล่นอัปเดต โอ้ยเหี้ยผิดเวลาว่ะบอสเวน แล้วสิ่ง <coughs> แล้วจะเป็นคลิปแรก ที่ทำแล้วบอสโง่นี่ก็มานะครับ เราจะช่วยพวกเราตีนะครับ ไม่งั้น มันจะไม่เฟี้ยวนะครับ อัปเดตไวรัสไวรัส นี่เดี๋ยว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 กันนะครับ ค้างอยู่นะครับค้างอยู่นะครับนะค้างอยู่นะครับยิงวันนี้ ไม่ต้องว่าผมว่ากาดนะครับ อันนี้ผมมีแล้ว <coughs> ตรงเวลาว่ะ เนี่ยถ้าไม่เชื่อก็มีจริงเนี่ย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  ไม่เออกูก็ทำเป็นงั้นแหละไม่มีใครมาดูหรอกไอ้เหี้ย จริงไหม ไม่มีใครมาดูหรอก แต่ผมเชื่อ ว่าต้องมี แล้วก็ ครั้งสุดท้ายที่มี มั้งนะครับ ถ้าดูก็ขอแบบเป็นกำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์แค่นั้นพอนะครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่ พวกคุณกดไลค์แค่นั้นแหละ <coughs> โอ้แล้ว <coughs> ผมก็ไม่ค่อยจะสบายนะครับ ผมเป็นหวัดน้ำมูกกับไอ ก็จะ จามน่าจะปกติแต่ว่าไอแคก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 แล้วก็ น้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลา กลางคืนจมูกตัน กลางวันปกติ เดี๋ยวนะ ผมขายอะไรไปอ่ะ ผมขายอะไรไปเมื่อกี้นี้ ตัวเหี้ย อุ้ยตัวไหนอุ้ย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  ตัวเหี้ย <coughs> กูเลือกแสงเลยกูคิดว่ากูสู้ได้อยู่นะครับ ผมคิดว่าผมสู้ได้ แต่ว่าผมไม่แน่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ นี่เหรอ โอ้บอสเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้สมจะเป็นบอสไหมไอสัตว์ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <coughs> ตัวอะไรอะตัวอะไรครับเนี่ยครับเนี่ยตัวอะไร อีกแล้วแหมไอ้เหี้ยกูจะซื้อหาพ่อ น่าจะดีอยู่มั้งครับ ในคลิปแรกผมก็ยังจะไม่ค่อยมีฝีมือสักเท่าไหร่ครับ ก็กูไม่มีฝีมือไงเป็นคุยอะไรสัส เอื้อเอื้อเอื้อ โอ้ยแม่ง แม่งเกลือชิบหายแม่งอะไรกูแล้ว ขออันนี้หน่อยโอ้ยแม่งเย็ดไอ้เหี้ย อีสานอีสานมาโต อินเดียแดง อินเดียแดง ถ้าสมมติถ้าเห็นบอกว่า โอ้ยเฮียไม่แปลเฮียอะไรเลยแสดงว่า พ่อตาย กูแปลไม่เป็นนะครับผม อาจจะไม่ได้ถามด้วยสักคำนะครับแต่แค่อยากจะบอกว่าเฉยๆ ผมรู้ว่าทุกคนยังไม่ได้ถามไม่ได้เอ่ยปากพูดสักคำ รู้ๆว่าเถอะไอ้เหี้ย แค่นั้นแหละครับขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับมันไม่เบื่อครับ แต่ไปตอนมีอะไรเฟี้ยวๆออกมาเลยกันนะ จะมานี่ตัวอุ้ยเลือดเยอะป่าวะเลือดเยอะป่าวะ อุ้ยเลือดเยอะจัดเลือดเยอะจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เลือดเยอะชิบหายเลือดเยอะชิบหาย เฮ้ยเลือดเยอะกูก็สู้ได้นะเว้ย อันนี้ก็เก็บไว้ <coughs> ไอตัวนี้แหละไม่ เลือดเยอะชิบหาย และก็กระจอกชิบหาย ในวิเดียวกัน What the ตัวเหี้ยอ๋ออันนี้อ่ะไม่ต้องเก็บไว้ขาย โอเคได้เวลาขาย <coughs> คลิปแรกอาจจะชั่วๆหน่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ช่องกูดังอ่ะ เดี๋ยวกูจะทำให้ดีกว่าเดิม สัญญา ไม่ เอ๊ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะมันตัวอะไรมันตัวอะไร <coughs> เลือดมึงเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยถามจริง เลือดมึงช่างไหน <coughs> ตอนนี้สงสัยนะอันนี้มาพูดฟังเฉยๆไม่พวกคุณไม่ได้ถามกูหรอก อันนี้ส่วนเพื่อนผมเองนะครับ รวมมูลค่าน่าจะเยอะอยู่ <coughs> เกือบ ไป <coughs> เซเคนมาอีกแล้วโอ้เลือด3 ล้านเลยเหรอพี่ ก็ได้ กูคิดว่ากูทำได้อยู่นะ เร็วๆมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆ ก็เร็วๆไอ้เหี้ยก็เร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย จะไปแล้วจะไปแล้วแม้แต่กูจะมีแล้ว2ตัวกับหัวแต่กูไม่สน <coughs> รถมั่งปะวะ เฮ้ย จิตแม่แอคขาพ่อมึงไง เอ้ย 6 7 ถึงว่าเด็กก็เก็บไว้ก่อนกัน อย่า ถ้าสมมุติฐานว่า ถ้าทุกคนคิดว่าผมมันเต้นอัปเดตนี้ทำเผือกอะไร ผมตอบคือ ตัวเฉยๆแค่นี้แหละก็มีแค่ตัวแล้วที่กูต้องการเนี่ย <coughs> ไม่ กูจะแอคแบบใช่ป่ะผมตั้งแต่เรื่องคลิปอะ ผมแอคเสียงแบบอื้อเฮือหลายรอบแล้วตอนผมไอเนี่ย ผมไม่ได้แอคนะครับมันแค่หลุดปากเฉยๆปกติผมก็ไอเงี้ย มั้งเนาะ ถ้าสมมติมีใครใจดีเข้ามาดูก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า คุณได้เบียวแมปเกนี่หรือเปล่า ถ้าคนเบียวก็บอกว่าเสือกไอ้ชิดแค่เอ้ยไม่ใช่ก็บอกว่าเบียวเฉยๆนั่นแหละ แต่ไม่เบียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่ถามผมก็แค่ถามเฉยๆไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวอีกกี่นาทีจะจบอีเวนต์วะไอ้เหี้ยแม่ง อยากโดนปืนดักหน้าไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย อัปเกรดสายฟ้าไปเลยปริง อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ แค่มาอัดจนกว่าจะจบ <coughs> จบอัปเดตนะ ไม่นะหน้าจอกูบักไม่เย็ดแม่งเออแต่หน้านี้ก็เท่ดี แม่งไอ้เหี้ยกูกำลังจะอัปเกรดเลยแม่งบักอยู่โอ้ยเหี้ยแม่ง มันจะเศร้าไอ้เหี้ย เรื่องของกูดีๆไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัสบัก โอ้ยเหี้ย เออ เลือดแสบเลือดล้าน บอสจะมาแล้วเออมันมาแล้วบอสตัวอะไรวะน่ะ อ๋อบอสกระจอกครับช่างแม่ง ตัดไปตอนจบเกมเลยเอ้ยแต่ตัดไปตอนแบบเกือบเลิกอัปเดตเลยยังจะดีกว่า ที่จะไม่ต้องรอนะครับ แม่งจบอย่างว่ากูอยากได้ตัวเป็นดาวไอ้เหี้ย แม่งไอ้เช็ดแค่ครับ มันอัปเดตเสร็จยังว่าโอ้ไอเลิกกำเนิดแล้ว เริ่มหรือเนิบวะ เอ้ยเหี้ยแม่งจะแม่งจะเลิกอัปเดตตอนไหนไอ้เหี้ย ตรงตรงหำซอยซอย <coughs> ผมอัปเดต ขั้นต่อไป เป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยบอสเชี่ยอะไรวะ สู้ไม่ได้หรอกไอ้สัสผมได้มาสามตัวครับหนึ่งสองแล้วก็สาม เมื่อกี้นี้สด อัปเดตแล้วครับอัปเดตแล้วครับ <coughs> ในที่สุด อัปเดตแล้ว <coughs> ว่าไงอะไรอะไรอะ ระเบิดเหรอ อ้าวปึ้ง แม่งไม่ได้ยินกันไงวะไอ้เหี้ยอ๋อ ผลไม้ใหม่เอ้ยพูดใหม่เหรอวะ ว่าอะไรอ๋อ นี่นะตำรวจไล่ตามฉัน คุยเลยสัตว์จะหนีกูได้แล้วไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวมึงจะระเบิด RPG กูดูแจ้งผู้ปกครองก่อนเฮ้ยไอ้เด็กนักเรียนนี่มันโดดเรียนปัญญาอ่อน ขับเรือตามมันไป ขับเครื่องบินก็ตามไป ทุงทุงซาฮูล่า ขำๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ